ให้ข้าวป้อน
นิดเดียว
โอ้ยมันบนเหนียวดอก
อร่อยครับอร่อยนะ
คำต่อไปครับผม
โอ้
มาเลย
เนี่ยกินแมลงมัน
เกียวไม่กินเลยนะเกียวมันจะไม่ชอบกินอ่ะ
หนูเคี้ยวย่างล่ะลูก
น้ำอร่อยมาก
หนูกินข้าวก่อนไม่ให้กินน้ำ no no
โนค่ะโนค่ะ
อืม
ทำเป็นนะ
อืม
ทำเป็นน้ำนะเป็นหวัดนะ
บอกน้องสิ อืม กินก่อนเพิ่งเล่นน้ำ
อย่า หา นอนโรงพยาบาลเหมือนพี่กินสุริไฟ
อืม
วันนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวพ่อก็จะไป หาเกียวเหมือนพี่นะ
อืมพี่ก็กินได้ทีนี้พี่ถึงพี่คิวพี่กินแล้ว หนูก็เสียงเกี่ยวหนามลงข้างล่างด้วยเอาไปข้างล่างให้น้องเห็นหน่อยนะ น้องกินนะเอาไปข้างล่าง เออไว้นั่นแหละ
ถ้าคนมาเดินมาหกอ่ะ
ไม่หรอกของตัวเกียวอยู่นี่หนูของหนูอยู่นี่นี่นี่
ของกินเหนือของพี่เกีย
เยี่ยมมาก
ที่มากินกันเลย
เยี่ยมมาก
อยากกินมาก อาหารญี่ปุ่นมัน อร่อย
ปลาซิมดู แซ่บบ่
ก็อร่อยมาก
นุ่มนิ่มมาก สมต้องทำอะไร โอเคนะครับเดี๋ยวกินก่อนนะครับเดี๋ยวเจอคลิปสองจ้า